วันนี้นะอาจารย์จะมาพูดถึงเลขที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแบบกระทันหัน หรือว่าเลขพลิกชีวิตที่เรียกแบบนี้เพราะอะไรเลขพลิกชีวิตนี่นะมันสามารถที่จะบอกได้เลยว่าเมื่อใช้เลขนี้แล้วนะมันจะพลิกชีวิตไปในทางดีหรือว่าทางที่เสีย เริ่มจากเลขที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์กันเลย ซึ่งอยู่ใกล้ตัวเรา เลขที่พลิกชีวิตในทางเสียเนี่ยก็มีนะ เอาแบบ ที่เห็นชัดๆเลย ไม่นับเลขศูนย์ตัวแรกของเบอร์โทรศัพท์นะ เลขอื่นๆเนี่ยนับหมดเลย ตั้งแต่ตำแหน่งที่สองถึงตำแหน่งที่สิบเนี่ย ถ้ามีเลขศูนย์ศูนย์ เลขนี้ก่อให้เกิดโรคร้ายแบบที่หาสาเหตุไม่พบ ศูนย์ศูนย์เนี่ยนะ ใครที่จู่ๆมาใช้เลขนี้หรือว่าใช้มานานจะรู้สึกว่าสุขภาพเนี่ย ค่อยๆทรุดลงย่ำแย่ วันดีคืนดี พบเจอเนื้องอก พบเจอระบบของร่างกายที่เสียหาย โดยที่ไม่ทราบสาเหตุแล้วกว่าจะรู้ตัวก็รักษาไม่ทัน แต่เอาอย่างบอกๆเนี่ยหลายๆคนเลยเนี่ยใช้เลขศูนย์ศูนย์ในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะ จะเจอเรื่องของอาการเจ็บป่วยที่แบบเป็นๆหายๆเรื้อรัง เหมือนรักษาหายแล้วก็ไม่หาย ทีนี้ไม่นับว่าไปกระทบกับเรื่องของการเงินการทอง ชีวิตมีการพลิกผัน เช่นจู่ๆทำกิจการกิจการก็ล้มพังทลายไปจู่ๆ เป็นพนักงานประจำก็ตกงานแบบไม่รู้ตัว เนี่ยอิทธิพลเลขศูนย์ศูนย์น่ากลัวนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่นับเลขตัวเลขแล้วเนี่ยเลขศูนย์ศูนย์เนี่ยไม่ควรจะอยู่ในเลขเบอร์โทรศัพท์ทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นเลขศูนย์หนึ่งล่ะ อันนี้มันจะเป็นเน้นหนักเรื่องของความเจริญก้าวหน้าของชีวิต ความเจริญก้าวหน้าทางธุรกิจการงานต่างๆ ใครที่มีเลขศูนย์หนึ่งนะหรือหนึ่งศูนย์ก็แล้วแต่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะ ถ้าหากว่าอยู่ในอาชีพที่จะต้องใช้ความเจริญก้าวหน้าทางตำแหน่งหน้าที่ มันดูเหมือนกับว่ามันไปไม่ถึงไหนสักที ทำไมทำงานมาหนึ่งปีสองปีสามปีห้าปีสิบปีทำไมมันไม่มีการผัด ปรับเปลี่ยนเลยว่าตำแหน่งหน้าที่การเงินการทองมันจะดีขึ้น แต่ถ้ามันจะหนักมากขึ้นถ้าเกิดเลขศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์ไปอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ของคนที่เป็นเจ้าของกิจการ การเป็นเจ้าของกิจการนั้นดูเหมือนกับว่าการเติบโตก็คือการขยายรายได้ ขยายสาขาบางคนบอก ตอนนี้ไม่ต้องเน้นขยายอะไรก็ได้ แค่ให้ยืนอยู่ให้ได้ก็พอแล้ว มันก็ยังลำบากอยู่เช่นเดียวกัน เพราะเลขศูนย์หนึ่งหรือศูนย์สองนั้นนะเลขศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์นั้นนะเป็นเลขที่จะทำให้เราเนี่ยนะ ขาดความ ก้าวหน้า เวลาทำเลยแล้วมันไม่ดังมันไม่ปังสักทีไง พูดง่ายๆว่า นอกจากจะไม่ดังไม่ปังแล้วเนี่ยยังต้องระวังเรื่องเสียเครดิต เรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงอีกด้วยนะ ทีนี้มาดูเลขศูนย์สอง ศูนย์สองนี่ มันเป็นเรื่องของการ ศูนย์หรือก็เสีย เรื่องของเงิน มันจะเป็นลักษณะของการเสียแบบ น้ำซึมบ่อทรายเสียไปเรื่อยๆอย่างนี้นึกภาพนะ เรามีถังเก็บน้ำใหญ่ๆนะ เราไม่มีรอยรั่วเล็กๆเท่ารูเข็ม น้ำค่อยๆไหลออกไป วันละนิดวันละหน่อย เราเห็นน้ำมันไหลออกไปเราก็พยายามเติมมา ไม่รู้ว่าทำไมมันไหลออกไปมันคงระเหยมั้งไม่ใช่มันมีรอยรั่วปรากฏว่าสักพักหนึ่งมันรั่วออกไปอีกแล้ว ถ้าวันไหนนะวันดีคืนดีนะ ลืมที่จะเติมน้ำเข้าไปเนี่ยเผลอๆนะน้ำน่ะลงเหลือครึ่งเดียวแล้วแทบหมดแทบเกลี้ยงเลยนั่นเท่ากับเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มใครมีเลขศูนย์สองหรือสองศูนย์ในเบอร์โทรศัพท์นะจะมีอาการเงินรั่วไหล เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มนั่นหมายถึงทำงานไปก็เหนื่อย เหนื่อยเสร็จ เงินแทนที่จะได้ใช้มันก็รั่วไหลไปทางอื่นไปกับคนอื่นไปกับสิ่งที่ไม่ควรจะเสียนี่คือความ น่ากลัวของเลขศูนย์สองซึ่งมันจะกลายเป็นว่า เราเสียทีละนิด เมื่อรวมกันแล้วมันจะมากโดยที่เราไม่รู้ตัว นี่ไม่นับว่ามันไปสร้างความเป็นคนขี้วิตกกังวลให้กับตัวเรานะ ใครมีเลขศูนย์สองหรือสองศูนย์นะอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะ จะเป็นคนขี้หึงมาก จะเป็นคนที่ขี้วิตกกังวล อะไรนะคนรักไม่รับโทรศัพท์ไม่โทรกลับเกินหนึ่งชั่วโมงอู้จะเป็นจะตาย คนรักกลับบ้าน ผิดเวลาหนึ่งชั่วโมงนี่ คิดไปไกลเลยจนถึงอะไรเดีย มันจะต้องล่มสลายแน่เลยทำนองนี้ดังนั้น มันจะกลายเป็นคนที่วิตกกังวลกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดจนเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับตัวเองเลยด้วยซ้ำไม่นับคนอื่นที่ต้องเหนื่อยกับตัวเราต่อมานะ เลขศูนย์สาม มันเปลี่ยนชีวิตยังไงจู่ๆไม่ใช่เลขศูนย์สามหรือใช้มานานแล้วเนี่ย จะรู้สึกทันทีว่าจากที่เราเป็นคน มีความกระตือรือร้นบ้าง มีความทะเยอทะยานบ้างแต่พอใช้เลขศูนย์สาม ชีวิตมันจะเริ่มเหมือนกับ อยากจะสบายเกินไปสบายเกินไปนี่บางทีเขาเรียกขี้เกียจอะเออเหมือนกับจู่ๆจะเป็นคนที่ ไม่ต้องทำอะไรมากแล้ว ไม่อยากจะตั้งใจทำอะไรมากจนกว่าจะรู้ตัวอีกทีอายุมากขึ้น แต่ตัวเราไปไม่ถึงไหนเพียงเพราะว่าเราอะขาดความกระตือรือร้นขาดความ เอ่อเขาเรียกนะรักในการที่จะพัฒนาตนเองหรือว่าไขว่คว้าหาความสำเร็จไปเรื่อยๆมากขึ้นเคยได้ยินคำว่า แค่เราอยู่เฉยๆเนี่ย มันก็เหมือนกับเราถอยหลังเพราะว่าคนอื่นเขาพัฒนาเขาไปข้างหน้าคนใช้เลขศูนย์สามหรือสามศูนย์จะมีอาการที่ชีวิตนะขาดความกระตือรือร้น เลขศูนย์สี่ มันเปลี่ยนชีวิตยังไงมันเปลี่ยนชีวิตตรงที่ทำให้เราเนี่ย คำพูดอ่ะมันผิด ไปจากสิ่งที่ควร อ่ะผิดเนี่ยก็มีสองอย่างนะหนึ่ง พูด ผิดหูคนอื่น มันทำให้ขาด ความสำเร็จทางด้านความสัมพันธ์ มีเพื่อนพี่น้องคนรักก็รักษาไว้ไม่ได้เพราะว่าคำพูดคำจาของเราบางทีไม่ได้ตั้งใจนะ แต่เลขศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์เนี่ยมันจะนำพา ให้คำพูดของเราเนี่ยส่งผลไปในทางที่ ไม่เกิดความสามัคคีกันอ่ะคือพูดง่ายๆ พูดที่ไหนเคยได้ยินคำว่าพูดแล้ววงแตกไหมเคยได้ยินคำว่า พูดแล้ว มันไป แทงใจดำคนโดยที่เราไม่เจตนาเลยนะศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์จะออกอาการแบบนั้น นี่ไม่นับว่าศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์ถ้าอยู่ในเบอร์โทรศัพท์แล้วนะจะเป็นเบอร์ที่ทำให้ เกิดอุบัติเหตุทางด้านตัวเลขเงินทองการค้าขายเช่น ตกลงเรื่องเงินเงินทองทองกันซะดิบดีเลยนะ แล้วพอจะ จบละจะสำเร็จละ จะได้เงินได้ทองละจะค้าขายจะเจรจาธุรกิจสำเร็จละปรากฏว่าผิด หูคนเรื่องของ คำพูดเล็กน้อยๆทำให้พานเสียหายกับระบบของธุรกิจการเงินการทองหมดเลยการ การที่ว่าจะขายก็ขายไม่ได้จะทำธุรกิจกันก็ไม่ยอมทำละศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์มันมีข้อยกเว้นนิดเดียวว่าศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์ใช้ได้เฉพาะคนที่ทำธุรกิจใหญ่เป็นลักษณะแบบอ่ะสมมติว่าเปรียบเทียบใช่ไหม พันพันล้านขึ้นไปอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆอุตสาหกรรมใหญ่ๆหรือ คนที่อยู่ในวงการ ทางด้านการประกอบธุรกิจหรือทำอาชีพทางด้านจิตวิญญาณ ที่ต้องติดต่อกับวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้โดยตรงซึ่งจะใช้เลขศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์ได้แต่ถ้าเราไม่ใช่ธุรกิจใหญ่เป็นพันล้านไม่ได้ทำงานทางด้านจิตวิญญาณไปใช้เลขศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์ เราจะเจอเรื่องของการพลิกผันล่มสลายในพริบตาเวลาได้อะไรมาได้แบบฟลุกแต่เวลาเสียเนี่ยก็เสียแบบสิ้นเนื้อประดาตัวเช่นเดียวกันเลขศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์นั้นน่ะจะทำให้คนที่ครอบครองนะนะมีปัญหากับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีปัญหากับคนที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ แล้วก็มีปัญหากับคนที่เป็นญาติผู้ใหญ่เห็นไหมมันทำให้เราเนี่ย มันเหมือนกับว่าไม่มีใครที่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนเราอยู่เบื้องหลังจริงๆไงเพราะว่า ชีวิตเราบางที มันจะก้าวเดินไปข้างหน้ามันก็ต้องอาศัยแรงผลักดันจากคนที่เขาให้คุณให้โทษจากคนที่เขามีความรักความเมตตาเอ็นดูอยากจะอุปถัมภ์เราด้วยความจริงใจเลขศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์นะจะมีอาการที่ว่าจู่ๆเราก็โดน คนที่ควรจะอุปถัมภ์เราเนี่ยเขาลอยแพเราเขา ตัดขาดความสัมพันธ์เขาไม่โปรดเราละไม่เกื้อกูลเราละ นะมันก็จะทำให้เรา ชีวิตเนี่ย บางทีก็ สูญเสียถึงขนาดที่ว่าสูญเสียบ้านที่จะมีจะอยู่อสังหาริมทรัพย์ไปเลยนะมันเป็นเลขที่ทำให้สูญเสียทรัพย์สินก้อนใหญ่ในลักษณะของอสังหาริมทรัพย์เสียด้วยสินี่คือความน่ากลัวแล้วก็ความไม่รู้ของการไปใช้เลขนั้นนะโดยเฉพาะในเบอร์โทรศัพท์ในโอกาสต่อมาอาจารย์จะพูดถึงเลขที่มันยังมีความน่ากลัวอยู่ในเลขอื่นๆที่พวกเรายังไม่รู้กันนะส่วนเลขที่พลิกชีวิตในทางที่ดีก็จะมีเช่นเดียวกันใครที่อยากรู้ติดตามใครที่อยากรู้ทั้งหมดเลยทุกเลขในโลกนี้ก็สามารถร่ำเรียนได้ในคอร์สเลขเจาะความลับชีวิตโอกาสหน้าอาจารย์จะกลับมาพบกับพวกเราพร้อมความรู้ดีๆใหม่